โปรดกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดรูประฆังเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้เป็นวันที่5นะคะของสัปดาห์นี้ในหน่วยเรื่องบุคคลสำคัญนะคะเด็กๆได้เรียนไปแล้วในวันที่1เกี่ยวกับเรื่องพระมหากษัตริย์ไทยนะวันที่2เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจนะคะของในหลวงเรานะคะ ต่อไปวันที่3ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่อง โครงการเศรษฐกิจเพียงพอหรือพอเพียงนะคะต่อไป วันที่4ก็คือเกี่ยวกับเรื่องวันพระปิยมหาราชหรือวันที่23ตุลาคมเป็นวันพระปิยมหาราชนะคะพระปิยมหาราชก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะหวังว่าเด็กๆคงจำได้และเด็กๆก็คงรู้จักนะคะว่าพระองค์ท่านเนี่ยมีบุญคุณต่อประเทศชาติเราอย่างไรบ้างนะคุณครูก็ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ต่อไปวันนี้เราจะมาทำความรู้จักเด็กๆรู้จักไหมเอ่ยเด็กๆได้เห็นในทีวีบ่อยๆคือใครคะ ทราบไหมคะอันนี้ก็คือนายกรัฐมนตรีของเราก็คือใครคะเด็กๆทราบไหมคะ คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะเป็นนายกรัฐมนตรีของเรานะคะนายกรัฐมนตรี คือใครคือผู้นำประเทศ ที่มีหน้าที่ดูแลประเทศและก็ดูแลประชาชนนะที่มีความเดือดร้อนนะ ให้ ประชาชนได้อยู่ดีกินดีนะคนไหนที่เดือดร้อนอย่างเช่นตอนนี้หน้าฝนฝนตกใช่ไหม เขตตรงไหนเกิดฝนตกเยอะๆและน้ำท่วมเราสามารถที่จะไปทำไมคะ ไปแจ้งที่นายกรัฐมนตรีได้เดี๋ยวท่านก็จะทำไมคะจัดการให้คนที่อยู่แต่ละเขตในเขตนั้นทำไมคะ มาจัดการนะคะช่วยสูบน้ำหรือบ้านเรือนใครที่ทำไมคะเกิดน้ำท่วมเกิดอุทกภัยนะคะเขาก็จะทำไมคะเขาก็เอาของมาทำไมคะมาช่วยเหลือบ้านใครที่ออกไปไหนไม่ได้นะก็ทำไมคะก็จะมี บุคคลที่อยู่ในชุมชนนั้นนะที่เป็นหัวหน้าเขตแต่ละเขตเขาก็จะเอาของมาให้มาช่วยเหลือแล้วก็ช่วยสูบน้ำอันนี้คือความเดือดร้อนของประชาชนถ้าเกิดไฟไหม้และเกิดอุทกภัยต่างๆนะคะนายกก็จะทำไมคะเป็นผู้ที่ ไปคอยดูแลประชาชนแล้วก็ไปออกคำสั่งให้แต่ละเขตนั้นทำไมคะไปช่วยเหลือและก็ดูแลประชาชนในเขตนั้นๆนะคะวันนี้คุณครูก็ให้เด็กๆได้ทำความรู้จักกับนายกรัฐมนตรีแค่นี้นะคะเดี๋ยววันนี้เด็กๆมีการบ้านนะคะ การบ้านในใบงานของคุณครูก็คืออันนี้นะคะ ภาพนะ พระปิยมหาราชคือใครก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะคะให้เด็กๆทำไมคะเขียนตามรอยปะภาพที่ 1เป็นการเลิกอะไรคะเลิกทาสภาพที่ 2พระองค์ท่านได้อะไรทำอะไรคะสร้างโรงเรียนภาพที่ 3สร้างอะไรคะน้ำประปาแล้วก็ภาพที่ 4ก็คือไฟฟ้าให้เด็กๆเขียนตามรอยปะคำว่าเลิกทาสโรงเรียน แล้วก็ประปาแล้วก็ไฟฟ้าแล้วก็ระบายสีเขียนชื่อมาให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเด็กๆมาดูการบ้านกับ teacher นะคะ
Okay, our homework for today, surrounding around us. We will go into work on page 20 and 21. Page 20, we need to learn about the traffic light. We have red, orange or yellow in the middle, and green under. So red meaning to say stop. Green meaning to say go. On this part, we need to color the traffic light correctly. If the car are stopped, then what is the color of the traffic light? It should be red. And then people can cross the road already. Below, if people need to stop because the car are going, meaning to say the color of the traffic light is green. Again, red, green.
เด็กๆดูนะคะ teacher บอกว่าให้เด็กๆรู้จักนะการจราจรสัญญาณไฟแดงไฟเหลืองแล้วก็ไฟเขียวอันนี้นะคะถ้าเด็กจะเดินข้ามถนนเด็กต้องดูสัญญาณอะไรคะถ้าไฟแดงทำไมคะรถหยุดเด็กๆสามารถที่จะทำไมคะเดินข้ามทางม้าลายได้แต่ถ้าเป็นไฟเขียว เป็นไงคะเด็กๆข้ามได้ไหมไม่ได้เด็กๆต้องยืนรอก่อนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เด็กๆระบายสีสัญญาณไฟสีแดงอันนี้ก็สัญญาณไฟสีเขียวนะคะวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ
Okay, now we will going to work on the other page. Here, communication tools. We need to color the picture that says we can communicate by them. Okay, we have the television, color. We have the newspaper, color. We have the computer, color. We have the telephone, color. The letter or the mail, color. And then the walkie-talkie or the radio, color.
เด็กๆดูนะคะเขาบอกว่า teacher บอกว่าทำไมคะ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสาร อันไหนที่เกี่ยวกับการสื่อสาร อย่างเช่นอะไรคะ คอมพิวเตอร์ เด็กๆก็วงกลมลงไป โทรศัพท์ นะคะ แล้วก็อะไรคะ วิทยุ แล้วก็ทีวี อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการส่งจดหมาย อันนี้เขาเรียกว่าการสื่อสาร อันไหนที่สื่อสารเด็กๆก็ทำไมคะ วงกลมภาพแล้วก็ระบายสีแค่นี้นะคะ
Okay, that's all for today. Do not forget to like, subscribe, and follow the page. It's time to say goodbye.
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Bye-bye.